สวัสดีครับ คนต้องสู้เกษตรมือใหม่นะครับ มาอัปเดต นะครับ ทุเรียน อายุครบ 1 ปีนะครับ ใช้อินทรีย์ ดีอย่างไรนะครับ สวนของคนต้องสู้เกษตรมือใหม่เป็น สวนทุเรียนอินทรีย์นะครับ เป็นสวนทุเรียนอินทรีย์นะครับ นี่ช่วงล่างนะครับก็ตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ก็นะครับ ส่วนคนต้องสู้ก็ตัดแต่งนะครับ ไปแล้วนะฮะ เพราะว่า พอตัดแต่งตอนใหญ่ก็เสียดายนะครับ ก็แต่งเล็กๆน้อยๆครับกิ่ง2กิ่ง นะครับ มาดูการ ใช้แนวอินทรีย์ดีอย่างไรนะครับ ส่วนคนต้องสู้ เป็นแนวอินทรีย์นะครับ นี่นะครับ ใบก็ไม่ได้เขียวเหมือน ใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นแนวอินทรีย์ นะครับ คือแนวอินทรีย์ก็ ทุเรียนจะแตกยอดอยู่เรื่อยๆนะครับนะ แตกยอดอ่อนนะครับ ลดปัญหาอาการ นะครับปลายใบไหม้นะครับ อาการที่เกิดจากการเค็มปุ๋ยต่างๆนะครับ ก็มีแมลงมี หนอนมากินบ้างนะครับหนอนกินใบนะครับ ก็เจอก็ต้องเอาออกนะ ครับ ไม่ใช้ยาเคมีก็ไม่ใช้ นะครับ ก็นี่1 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็แตกยอดนะครับเพราะว่า ปุ๋ย อินทรีย์จะปลดปล่อยธาตุนะครับจะปลดปล่อยธาตุ ให้ทุเรียนกิน ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็ นี่เข้าฤดูฝนแล้วนะครับ ทุเรียนก็ แตกยอดนะครับ นี่ก็มีแมลง นะครับตัวห้ำตัวเบียนนะครับ ที่มันนี่ครับ นี่แมลงที่กำจัดแมลงนะครับ เป็นแมลง ที่คอยกินเพลี้ยนะฮะนี่ ท่านผู้ชมก็เห็นไหมไม่เป็นอันตรายต่อต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าใช้เคมีจะไม่มีแมลงพวกนี้นะ จะไม่มีแมลงพวกนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับไม้ที่ปักไว้ก็มันจะมีกิ่งข้าง ที่จะขึ้น แซมกิ่งหลักกิ่งกระโดงนะเลยก็ดามออกข้างๆไว้ก่อน นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผลของการใช้ นะครับอินทรีย์นะครับ เท่าที่ ทำมาก็ผมคิดว่าทุเรียนเล็กนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ น่าจะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าทุเรียนเกิด ใหญ่ นะครับรับผลผลิตได้นะครับก่อนออกลูกนะครับเราจะเสริมให้บ้างก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ใช้ให้น้อยลงนะ ครับ หรืออย่างดีก็ใช้ อินทรีย์เคมีนะครับ จะช่วยปรับสภาพดินนะครับ หญ้าก็จะเขียวกว่าต้นทุเรียนนะฮะนี่ นะครับ ก็แตกยอดอยู่ทุกต้นนะส่วนคนต้องสู้นะครับ นี่นะครับ ส่วนเพลี้ย นะครับ พวกเพลี้ยก็ไม่ลงนะมีแต่แมลงกินใบก็มีมากินบ้างเล็กๆน้อยๆ นะครับ เพราะว่าที่นี่ใช้นะครับ กรด อะมิโนนะครับ เป็นอะมิโนโปรตีนนะครับที่เสริมให้ทุเรียนแข็งแรงนะครับ ไล่พวกเพลี้ย นะครับ นี่นะครับ ก็แตกยอดอยู่นะฮะ แตกยอดอ่อน นะครับ ช่วงนี้เดือนมิถุนาก็จะเข้า ฤดูฝนแล้วนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นะครับการปลูกทุเรียนก็ต้องเอาใจใส่ นะครับอยู่ตลอดนะครับดูว่า ทุเรียนเรานะครับเป็นโรคมีแมลงกินใบไหม นะครับนี่นะครับ ยอดก็ นะครับ ก็กำลังแตกดีอยู่นะครับ นี่นะครับผลของใช้ แนวอินทรีย์นะครับผลของใช้แนวอินทรีย์ นะครับก็ ทุเรียนก็จะแตกยอดนะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์จะปลดปล่อยธาตุเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคนต้องสู้เกษตรมือใหม่นะครับเกษตรมือใหม่คนต้องสู้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ ทุเรียนแนวอินทรีย์นะครับ ช่วงนี้หลายๆท่านก็ทำแนวอินทรีย์กันเยอะ นะครับ ผมก็ไม่มีความรู้อะไรเยอะแต่ก็ ศึกษาด้วยการในแปลงของเราเองนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ